เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมที่ญี่ปุ่นเนี่ยถึงมีนิยายประเภทอำพรางคดีเยอะมากมายเหลือเกิน ซึ่งรวมไปถึงมังงะแนวสืบสวนสอบสวนคดีปริศนาด้วย และที่โด่งดังมากนั่นก็คือโคนันยอดนักสืบ และก็ยังเป็นที่นิยมมาจนถึงทุกวันนี้ จนบางครั้งเราก็มีเอ๊ะนิดนึงนะคะ ว่าประเทศที่จัดว่าสงบสุขที่สุดเลย อาชญากรรมค่อนข้างที่จะต่ำอาวุธร้ายแรงอย่างพวกปืนเนี่ยก็เป็นของแปลกปลอมในสังคมญี่ปุ่น เลยทำให้คนสนใจเรื่องราวคดี เพราะว่ามันเป็นแฟนตาซีที่มันไกลตัวหรือเปล่า แต่กลับกันค่ะ คดีที่เราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปนี้ เป็นคดีความที่เกิดขึ้นจริงๆ ในประเทศญี่ปุ่น และยังถือว่าเป็นคดีมันแปลกพิลึกอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามฟังกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะแต่เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปรับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ คอมเมนต์พูดคุยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราบันทึกลึกลับกันด้วยนะคะ คดีนี้เกิดขึ้นในวันที่ สิบ ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เมื่อได้มีพนักงานธนาคารของธนาคารแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น สาขาโคคุปุนจิที่อยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกของโตเกียว เขาได้นำเงินจำนวนเกือบ สามร้อย ล้านเยนใส่ไว้ในกล่องนิรภัยท้ายกระโปรงรถ และก็เดินทางเพื่อจะนำเงินนี้ไปส่งที่โรงงานของบริษัทโตชิบะ สาขาฟุชุ โดยเงินจำนวนเกือบ สามร้อย ล้านเยนนี่เป็นเงินโบนัสปลายปีของพนักงานในโรงงานนั่นเอง สภาพสังคมในญี่ปุ่นตอนนั้นก็คืออยู่ในช่วงที่ประเทศกำลังพัฒนาขึ้นอย่างหนักหลังจากแพ้สงครามมา มันคือ สี่ ปีหลังโอลิมปิกที่โตเกียวด้วยค่ะ และในขณะเดียวกัน เพราะการพัฒนาที่มันรวดเร็วนี้ก็ทำให้สังคมญี่ปุ่นต้องเจอกับปัญหาสังคมต่างๆมากมาย รวมไปถึงความปลอดภัยในเมืองใหญ่ค่ะ ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าในยุคสมัยนั้นมันไม่ได้ปลอดภัยเหมือนที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้นะ และการขนเงินขนาดนี้ด้วยรถเก๋งธรรมดาแบบนี้ ถ้ามองจากมาตรฐานในยุคนั้นถือว่ามันเสี่ยงมากๆเลย แต่ในยุคสมัยนั้นการขนเงินแบบนี้กลับถือว่ามันเป็นเรื่องปกติค่ะและในวันนั้นเอง พนักงานของธนาคารที่ร่วมกันขนเงินไปในรถเนี่ย ก็พากันนั่งเกรงกว่าปกติ เหตุผลเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เราต้องย้อนกลับไปค่ะเพื่อนๆ ได้มีจดหมายค่ะ ส่งมาข่มขู่ผู้จัดการสาขาของธนาคารว่า ถ้าคุณไม่เอาเงิน สามร้อย ล้านเยนมาให้ในที่ที่กำหนด จะทำการระเบิดบ้านของผู้จัดการธนาคารทิ้งซะซึ่งทางผู้จัดการเขาก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้แล้ว และก็ได้มีการไปเฝ้าในสถานที่ตามที่ได้นัดกันไว้ ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ ไม่ได้มีบ้านของใครระเบิด แต่ถึงมันจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย แต่ความกลัวมันยังคงติดอยู่ในหัวของพนักงานธนาคาร ซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยค่ะ ถ้าทุกคนในรถวันนั้นจะนั่งเกรงกันเป็นพิเศษ และเมื่อรถผ่านทัณฑสถานฟูชู ก็ได้มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งขับเข้ามาตัดหน้ารถของเจ้าหน้าที่ธนาคารพร้อมกับสั่งให้จอดรถ และเหตุการณ์หลังจากนั้นก็ปิดฉากลงด้วยความรวดเร็วโดยใช้เวลาเพียงสามนาทีเท่านั้นเอง คนขับมอเตอร์ไซค์แจ้งว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่สายตรวจ และก็ได้รับรายงานมาว่าบ้านของผู้จัดการนั้นระเบิด และคนร้ายเนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะระเบิดรถขนเงินคันนี้ด้วย เขาจึงได้ขอให้พนักงานทุกคนที่นั่งในรถเนี่ยออกมาก่อนเพื่อที่จะได้ตรวจสอบรถคันนี้ และระหว่างที่สายตรวจกำลังเช็คใต้ท้องรถนั่นเอง ก็ได้มีควันพุ่งออกมาจากใต้ท้องรถ สายตรวจจึงรีบตะโกนเพื่อแจ้งเตือนภัย และก็ให้พนักงานเนี่ยวิ่งไปหลบในมุมธนาคารเพื่อความปลอดภัย แต่แล้วมันก็ไม่ได้มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นค่ะ และเมื่อพนักงานธนาคารย้อนกลับมาดูก็พบว่าทั้งสายตรวจและรถเก๋งที่ขนเงินมาเนี่ยได้หายไปแล้ว หายไปพร้อมกันเลย ในตอนแรกเนี่ยพนักงานธนาคารต่างก็พากันคิดว่าหูยสายตรวจคนนั้นนี่เท่จริงๆเลยนะ เพราะเขานั้นกล้ามาก กล้าที่จะเสี่ยงเอารถออกไปเพื่อความปลอดภัยของทุกคน แต่แล้วค่ะเพื่อนๆ สายตาเจ้ากรรมของพนักงานธนาคารก็ดันหันไปเห็นพลุไฟที่มันกำลังปล่อยควันออกมาว่างอยู่ตรงนั้น จึงได้เข้าไปตรวจดูรถของสายตรวจกันชัดๆอีกทีหนึ่ง แล้วก็พบว่ามอเตอร์ไซคันนี้มันไม่ได้เหมือนกับรถของตำรวจเลยนะ มันเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป และแน่นอนเมื่อเห็นแบบนั้นพวกเขาจึงรีบดึงสติกลับมาและก็รู้ตัวว่าซวยละสิ พวกเขาโดนโจรเล่นเข้าอย่างจัง จึงได้รีบพากันโทรศัพท์กลับไปเช็คที่ธนาคารและก็ได้ความมาว่ามันไม่ได้มีระเบิดอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้น พวกเขาโดนหลอกเข้าเต็มๆเลย โดยอาศัยความกลัวบวกกับความประมาทที่มันเกิดจากการขู่ระเบิดบ้านผู้จัดการเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ และตอนนี้เงิน สามร้อย ล้านเยนเนี่ยก็กำลังวิ่งห่างออกไปจากพวกเขาเรื่อยๆค่ะ และแม้ว่าตอนนี้จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว เจ้าหน้าที่จะช่วยกันสกัดจับแต่ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีการประท้วงของนักศึกษาในบริเวณนั้นหลายที่ด้วย ทำให้กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจมันมีน้อยกว่าที่ควรจะเป็น แม้ว่าจะพยายามเร่งมือช่วยกันสกัดคนร้ายแค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย คนร้ายรายนี้ใช้เวลาเพียงนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ในการจัดการปล้นเงินจำนวนมากคราวนี้ ถ้าเราเปรียบเทียบเงินในอดีตกับเงินปัจจุบันนะ ปัจจุบันเงินจำนวนนั้นมันจะมีมูลค่าประมาณ สามพัน ล้านเยนเลยทีเดียว เขาปล้นโดยที่ไม่ต้องใช้แรงเลยและยังไม่ได้ทำให้ใครเสียชีวิตหรือบาดเจ็บแม้แต่น้อยด้วย และความพยายามไล่ตามคนร้ายของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ พวกเขาก็ไปพบหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุ รวมถึงไปพบรถของธนาคารพร้อมกล่องเงินที่มันว่างเปล่า แต่กลับกลายเป็นว่า หลักฐานจำนวนมากที่พบเนี่ยมันคือการวางยาเพื่อให้ตำรวจนั้นสับสนจนสุดท้ายแล้ว คนร้ายก็ลอยนวลไปได้แบบสบายๆพร้อมกับเงินจำนวนเกือบ สามร้อย ล้านเยน กลับมาทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ในคดี พยายามทำการปูพรมและก็สืบสวนสอบสวนให้ได้มากที่สุด แต่แม้ว่าพวกเขาจะทำการปูพรมสืบสวนมากแค่ไหนก็ตาม ทางการก็ไม่สามารถตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ได้เลย ไม่สามารถแม้แต่จะเข้าใกล้หรือแม้กระทั่งปล่อยภาพสเก็ตของคนร้ายจากการให้ปากคำของพยาน มันก็ไม่ได้ช่วยให้ตามจับใคร หรือช่วยให้คดีนี้คืบหน้าไปไหนเลยค่ะ และคดีนี้ก็ได้กลายเป็นคดีดังที่มันสั่นคลอนความเชื่อมั่นของประชาชนชาวญี่ปุ่น ทำให้ทั้งธนาคารและตำรวจเนี่ยถึงกับเสียหน้าเลย แต่เพราะว่าไม่มีใครเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บ อายุความของคดีจึงมีเพียงแค่ เจ็ด ปีเท่านั้นทำให้หลังจากปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมา แม้คนร้ายจะเดินออกมาแถลงข่าวว่า ฉันเนี่ยแหละเป็นคนปล้น ทางการก็ไม่มีอำนาจอะไรในการไปจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ และด้วยเหตุผลต่างๆที่เราเล่ามาให้เพื่อนๆฟัง ทำให้หลายต่อหลายคนเรียกคดีนี้ว่า เป็นอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบค่ะ ตามฉบับที่เราเนี่ยมักจะได้อ่านตามนิยายรหัสคดีต่างๆ ซึ่งถ้ามีนักสืบชื่อดังโผล่มาในที่เกิดเหตุมันก็อาจจะไขคดีได้แบบเท่ๆ เหมือนโคนันที่พวกเราชอบดูกัน แต่ว่านี่คือความจริงค่ะเพื่อนๆ มันไม่ใช่นิยาย คนร้ายก็เลยลอยตัวไปได้แบบสบายๆ และด้วยความสมบูรณ์แบบของคนร้ายในคดีนี้นี่เอง ทำให้มีการผลิตเป็นสื่อบันเทิง นิยายละครภาพยนตร์ออกมาเรื่อยๆ บางทีก็มีเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีการตีความต่างๆสารพัดรวมไปถึงการวิเคราะห์มากมาย เรียกได้ว่าไม่น่ามีคนญี่ปุ่นคนไหนที่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของคดีนี้ เพราะว่าคดีนี้ในความเป็นจริง มันคืออาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบ และก็ไม่มีใครเป็นผู้ต้องสงสัยเลย แต่เอ๊ะ ไม่มีผู้ต้องสงสัยจริงหรือเปล่า เรามาพูดถึงผู้ต้องสงสัยกันก่อนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคดีนี้มีผู้ต้องสงสัยสำคัญอยู่หนึ่งคนด้วยกัน นั่นก็คือเยาวชนญี่ปุ่นคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเราขอเรียกเขาว่านายเอ ที่ต้องเรียกแบบนี้เพราะว่าเขามีอายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นตอนที่มันเกิดคดีและที่สำคัญ เขาเป็นลูกชายของตำรวจสายตรวจ และก็ยังมีประวัติอยู่ในแก๊งลักเล็กขโมยน้อยบริเวณนั้นด้วย ทำให้นายเอเนี่ยถูกจับตามองเป็นพิเศษค่ะ เพราะนายเอสามารถเข้าถึงรายละเอียดต่างๆของการปฏิบัติงานของตำรวจได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีรายงานว่า คืนก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนายเอไปดื่มเหล้าที่ชินจูกุนะ ดื่มจนเมามายเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถลงมือปล้นในวันถัดไปได้ รวมไปถึงรอยนิ้วมือและก็กรุ๊ปเลือดของเขาที่มันไม่ตรงกับหลักฐานในที่เกิดเหตุอีกด้วย แต่ปัญหาใหญ่นั่นก็คือ ห้า วันหลังจากที่เกิดเหตุคดีปล้น สามร้อย ล้านเยน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปสอบสวนนายเอ แต่นายเอกลับฆ่าตัวตายด้วยการดื่มไซยาไนด์ทำให้มันกลายเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ว่าเขานั้นเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือไม่ และเวลายกคดีนี้ขึ้นมาทีไรนายเอก็มักจะถูกพูดถึงในฐานะผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งอยู่เสมอ และเมื่อคดีนี้ค่ะ มันยิ่งชวนสงสัยสับสนอุ้ยมีปริศนาเยอะแยะมากมาย ทำให้คดีนี้กลายเป็นคดีที่มีการสืบสวนครั้งใหญ่ที่สุดของประเทศญี่ปุ่น ด้วยการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนแสนกว่านายไล่สืบสวนกันอย่างเต็มที่ แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะต้องใช้งบประมาณสูงมากและก็ไม่น่าจะคุ้มเลย แต่สิ่งสำคัญของกรมตำรวจในตอนนั้นก็คือการพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่กลายเป็นว่ามันกลับส่งผลในมุมกลับเมื่อมีคนขับแท็กซี่คนหนึ่งถูกจับกุมในฐานะผู้ต้องสงสัย เพราะว่าเขานั้นมีหน้าตาคล้ายกับภาพสเก็ตของคนร้าย ทำให้สื่อพุ่งเป้าไปที่ตัวของเขาในทันที และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อาศัยความผิดในคดีเล็กๆน้อยๆของเขาเพื่อจับกุมมาสอบสวน แต่คนขับแท็กซี่นั้นเขาก็สามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ค่ะ เพราะว่าเขามีหลักฐานที่อยู่ชัดเจนว่าในตอนเกิดเหตุนั้นเขาอยู่ที่ไหน เขาทำอะไรอยู่ แต่กลายเป็นว่าครอบครัวของคนขับแท็กซี่นั้นจะต้องล้มละลาย เพราะคนมองว่าเขานั้นทำผิดไปแล้ว ด้วยอำนาจของสื่อตอนนั้นทำให้คนเชื่อว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยเป็นคนร้ายที่ขโมยเงินแน่ๆ และนี่ก็เป็นการใช้อำนาจของตำรวจโดยไม่ชอบด้วย กลายเป็นว่าแทนที่มันจะมีแค่คดีปล้นเงิน สามร้อย เยน ก็ได้เกิดคดีใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งคดี เพราะคนขับแท็กซี่ตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายในปีคริสตศักราช สองพันแปด หรืออาจจะพูดกันได้ว่าถ้าไม่มีการจับกุมในครั้งนั้น ชีวิตของคนขับแท็กซี่ก็คงไม่เป็นแบบนี้ และนอกจากนี้ค่ะเพื่อนๆก็ยังมีคนออกมาเปิดเผยว่าเนี่ยเป็นคนก่อคดีนะ โดยเขาได้เขียนลงในเว็บบอร์ดแต่งนิยายว่าได้เป็นเพื่อนกับนายเอ และนายเอเนี่ยก็ไม่กล้าพอที่จะตัดสินใจก่อคดีร่วมกับแฟนสาวของนายเอซึ่งเขานั้นชอบพอกันอยู่แล้ว และก็มีการใส่สีตีไข่ลงไปเพิ่มรายละเอียด detail ที่ทำให้คนทั่วไปเนี่ยเชื่อว่าเขาเนี่ยแหละคือผู้ก่อคดี แต่สุดท้ายก็ถูกมองว่ามันเป็นเพียงการแต่งนิยายเพื่อความสนุกสนานเฉยๆ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังหาซื้อนิยายเรื่องนี้ได้อยู่ทั่วไปเลย ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้ว ส่วนหนึ่งที่ทำให้คนร้ายในคดีนี้รอดไปได้ อาจจะเป็นเพราะการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองด้วย เช่น ภาพสเก็ตของคนร้ายที่ได้มีการแจกจ่ายออกไปมากมาย ที่สุดท้ายนั้นพยานก็ออกมายอมรับว่าพวกเขาไม่ได้เห็นหน้าชัดเจนมากนัก รวมไปถึงการโอนคดีไปอยู่ผิดแผนกและผิดที่ผิดทางค่ะ เพราะฝ่ายที่รับผิดชอบในคดีนี้ค่ะ ดันเป็นแผนกคดีฆาตกรรม แน่นอนว่าพวกเขาไม่ถนัดเรื่องการปล้นธนาคารหรือการปล้นเงินแบบนี้ และการสืบสวนสอบสวนก็ดำเนินไปอย่างหนักมากจนถึงขั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเครียดตัดสินใจฆ่าตัวตาย และเมื่อเรามองย้อนกลับไป ก็มีนักเขียนที่วิเคราะห์ว่าจริงๆแล้ว คดีนี้ไม่ได้เป็นอาชญากรรมสมบูรณ์แบบอะไรเลย แต่เป็นเพราะโชคซะมากกว่า เพราะว่าแม้จะมีการเตรียมพร้อมอย่างดีในหลายๆเรื่อง แต่เมื่อดูรายละเอียดแล้ว มันก็มีความเสี่ยงอยู่มากเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่ที่คนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปปาดหน้ารถของเจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วบอกให้หยุด ตอนนั้นถ้าหากเขาโดนชนเข้าไป คดีก็คงจบไปตั้งแต่แรกแล้ว และนอกจากนี้ก็ยังมีผู้เห็นเหตุการณ์อีกจำนวนไม่น้อยเหมือนกัน ทำให้ดูเหมือนว่านี่แหละค่ะ เป็นการตัดสินใจปล้น เพราะจดหมายการขู่เอาเงินก่อนหน้านี้มันไม่ประสบความสำเร็จเลย และในขณะเดียวกัน อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มองว่า ถึงมันจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่นักวิเคราะห์บอกไว้ แต่คนร้ายก็วางแผนละเอียดเป็นอย่างดี และก็ต้องรู้ข้อมูลวงในของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วย แต่อย่างไรก็ดีค่ะเพื่อนๆ คดีปล้นเงิน สามร้อย ล้านเยนยังคงเป็นคดีที่เป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ และก็ไม่มีใครประกาศเลยว่าเป็นคนทำ และถึงแม้ว่าคดีจะหมดอายุความไปแล้ว แต่คดีนี้มันก็มีความน่าสนใจอยู่เสมอค่ะและก็ยังเป็นคดียอดนิยมของสื่อบันเทิง รวมไปถึงคดีนี้มักจะถูกกล่าวถึงในฐานะจุดอ้างอิงของอาชญากรรมที่มันสมบูรณ์แบบ และเชื่อกันได้เลยว่า มันยังคงเป็นคดีที่อยู่คู่สังคมญี่ปุ่นไปอีกนานเท่านาน จนกว่าความจริงจะปรากฏ จนกว่าจะมีการไขคดีปริศนานี้ได้ค่ะ และเรื่องราวของคดีปริศนาการปล้นเงิน สามร้อย ล้านเยนก็จบลงที่ตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆคิดว่าใครคะเป็นคนร้ายในคดีนี้ใครหอบเงิน สามร้อย ล้านเยนหนีไปกันแน่ ลองคอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ความคิดเห็นไม่ผิดนะคะ แต่คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนิดนึงเนาะ และสำหรับคลิปหน้าเราจะนำคดีปริศนาแบบไหน หรือเรื่องลึกลับแบบไหนมาเล่าให้ฟังกัน อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆจากพวกเราบันทึกลึกลับค่ะ สำหรับคลิปนี้เราขอลากันที่ตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ